โอ้โหเรามาฟังบทสัมภาษณ์เต็มๆของเอริก เทนฮากหน่อยในกรณีของเจดอนซานโชนะครับแต่เทนฮากไม่พูดชื่อซานโชแม้แต่คำเดียวเลยนะครับมาฟังกันหน่อยนะ เอริก เทนฮากครับไม่เอ่ยชื่อของเจดอนซานโชแม้แต่คำเดียวระหว่างการตอบคำถามเกี่ยวกับปีกทีมชาติอังกฤษอย่างเจดอนซานโชจาก Press Conference เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันเนี่ยซานโชต้องแยกซ้อมเดี่ยวนะครับโดยประเด็นร้อนแรงที่สื่ออังกฤษจับตาคือความสัมพันธ์ของซานโชกับเทนฮากซึ่งในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังโปรแกรมทีมชาติเนี่ยเอริก เทนฮากโดนยิงคำถามมากมายเลย และนี่ครับคือข้อความที่สื่ออังกฤษถอดเทปจากประเด็นที่เทนฮากโดนสอบถามเกี่ยวกับเจดอนซานโชนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะผมจะเริ่มอ่านเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบของเทนฮากแล้วกันจัดไปฮะนักข่าวก็เริ่มถามครับถามว่า บอกเราได้ไหมว่าเจดอนซานโชจะมีชื่อในขุมกำลังกับเกมไบรตันและช่วยบอกหน่อยถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้น เทนฮากก็บอกว่า พวกเราปิดเกมพวกเราทำงานกันในเรื่อง feedback เรามอบ feedback ให้กับทีมผมคิดว่าเราเล่นกันได้ดีมากๆในเกมกับอาร์เซนอลเราซ้อมกันได้ดีมากเราเล่นกันดีจริงๆเกมกับอาร์เซนอลเราคู่ควรได้อะไรมากกว่านี้แต่โชคไม่อยู่ข้างเรานั่นมันคือผลลัพธ์จากการวิเคราะห์ของพวกเราซึ่งคุณคงได้เห็นว่าพวกเรากำลังมีพัฒนาการที่ดีในการเจอกับทีมแกร่งอย่างอาร์เซนอลอย่างน้อยเราควรได้ผลเสมอผมคิดว่าเราควรชนะแต่เราทำไม่ได้เราขอเก็บผลงานมาด้วยแล้วกัน ใน2วันที่ผ่านมาหลังจากที่นักเตะกลับมาพวกเราซ้อมกันได้ดีมากพวกเราพร้อมสู้กับไบรตันไบรตันเป็นทีมที่ดีมากๆซึ่งเราเฝ้ารอการแข่งขันในนัดนี้เราเปี่ยมไปด้วยพลังงานและพวกเราก็พร้อม คำถามต่อมาครับ ด้วยความเคารพผมถามเกี่ยวกับเจดอนซานโชและสิ่งที่คุณให้สัมภาษณ์หลังเกมรวมทั้งแถลงการณ์ของสโมสรที่ออกมาเมื่อวานมันมีการแก้ไขปัญหาแล้วหรือยัง ชนะบอกว่า ผมว่าทุกอย่างถูกพูดไปแล้วนะก็อย่างที่ผมบอกขุมกำลังของเราแข็งแกร่งขุมกำลังอยู่ในสปิริตและอารมณ์ที่ดีก่อนการแข่งขันนัดที่กำลังจะมาถึง คำถามต่อมาครับความรู้สึกคือไม่เหมือนอยู่ในอารมณ์ดีเลยนะจากสถานการณ์ของเจดอนซานโชและแอนโทนีก็ไม่พร้อมเป็นตัวเลือกขุมกำลังจะดีได้ยังไงล่ะเทนฮากก็ตอบว่า นักเตะโอเคมากเลยบางครั้งคุณต้องเจอปัญหาในระหว่างฤดูกาลมีนักเตะบาดเจ็บหรืออาจจะมีเหตุผลอื่นที่พวกเขาไม่พร้อมเป็นตัวเลือกดังนั้นคุณจึงสร้างขุมกำลังขึ้นมาซึ่งขุมกำลังของเรานั้นดีมากส่วนคนที่พร้อมลงเล่นก็เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะแสดงผลงานที่ดี คำถามต่อมาครับบางครั้งคุณต้องทำตัวเป็นเหมือนพ่อให้กับนักเตะพวกนี้ไหม เทนฮากก็บอกว่าไม่นะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตกับรุ่นดีกว่าเกี่ยวกับโครงสร้างของทีมเกี่ยวกับความกระตือรือร้นของกลุ่มแต่ทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมเสมอเรื่องนี้อยู่ก่อนเรื่องอื่นทั้งหมดแต่ลงลึกไปกว่านั้นคือเราทุกคนมีบทบาททุกคนก็มี character ที่แตกต่างกันซึ่งคุณต้องรับมือกับสิ่งเหล่านั้นแต่ทีมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดคำถามต่อมาบอกว่า คุณมีความเข้มงวดกับนักเตะหรืออาจจะมีการผ่อนปรนให้กับบางคนได้บ้างจริงไหมเทนฮากก็บอกเลย ความเข้มงวดคือประเด็นเลยมันคือสิ่งที่สโมสรร้องขอเพราะมันไม่มีวัฒนธรรมที่ดีก่อนฤดูกาลที่แล้วดังนั้นการตั้งมาตรฐานที่ดีคือสิ่งที่ผมทำนั่นคืองานของผมการควบคุมมาตรฐานน่ะ มันไม่เคยเป็นเรื่องที่ว่าใครสักคนสร้างความผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งมันคือเรื่องกระบวนการทั้งหมดก่อนที่จะออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความเข้มงวดหากมีทีมงานมีนักเตะหรือใครก็แล้วแต่หากว่ามันมีโครงสร้างให้คุณก้าวข้ามเส้นความเข้มงวดคุณจำเป็นต้องแข็งกระด้างอย่างแน่นอน คำถามต่อมาครับคุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับข้อความที่ซานโชเขียนลงโซเชียลมีเดียเพื่อท้าทายอำนาจของคุณเทนฮากบอกว่า ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นและผมไม่พูดถึงเรื่องนั้นเพราะว่าผมมีเกมที่ต้องเอาชนะทุกอย่างเกี่ยวกับเกมนักเตะที่อยู่ที่นั่นและพร้อมเป็นตัวเลือกว่าคู่ควรสำหรับผม ผมคอยต้อง guideline พวกเขาต้องเตรียมตัวพวกเขาเราต้องคิดถึงเรื่องนี้กันผมมีสมาธิกับนักเตะที่พร้อมเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับโอ้โหแล้วนักข่าวก็ถามต่อบอกว่าแต่มันก็สำคัญสำหรับคุณที่จะต้องยืนหยัดหลังจากที่เขาเกือบเรียกคุณว่าเป็นคนขี้โกหกนะครับเทนฮากบอกเลยมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับผมเหมือนกันมันเป็นเรื่องของทีมแล้วก็สโมสรผมทุ่มพลังงานไปที่การทำผลงานที่ดีสุดในเกมกับไบรตัน คำถามต่อมาครับคุณจัดการกับปัญหาของคริสเตียโนโรนัลโดได้อย่างรวดเร็วเมื่อปีที่แล้วคุณคิดว่าจะหาวิธีแก้ไขสถานการณ์ของซานโชได้เร็วแค่ไหนเทนฮากก็บอกว่า ผมไม่รู้นะแต่อย่างที่ผมพูดไปคือผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมคิดถึงการแข่งขันวันพรุ่งนี้กับไบรตันผมคิดเกี่ยวกับแนวทางที่ทีมจะพัฒนาขึ้นมาเราต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมมีหลายอย่างให้ต้องพิจารณาเพื่อทำการตัดสินใจให้ถูกต้อง นักข่าวก็บอกว่าเขาลบโพสต์ในโซเชียลมีเดียซึ่งแสดงให้เห็นว่ายอมทำอะไรบ้างแต่เขาได้ขอโทษคุณหรือยังเทนฮากบอกว่า ผมไม่คิดว่าประเด็นนี้มันสำคัญผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือผมต้องเตรียมทีมของผมดังนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมต้องทำผมเตรียมทีมอย่างดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ผมใส่ความทุ่มเททั้งหมดให้กับนักเตะที่พร้อมเป็นตัวเลือกเขาไม่พร้อมเป็นตัวเลือกดังนั้นในโมเมนต์นี้คือเขาไม่สำคัญเพราะเขาไม่สามารถมีส่วนร่วมกับทีมได้นักข่าวถามต่อบอกว่าคุณคิดที่จะส่งเขาลงเล่นให้แมนยูอีกหรือเปล่า เทนฮากก็บอกเลย ผมไม่รู้หรอกผมนั่งอยู่ตรงนี้วันพรุ่งนี้เรามีเกมสำคัญเรากำลังเข้าสู่ช่วงที่อัดแน่นด้วยโปรแกรมเตะพร้อมโฟกัสกับเรื่องนี้มากกว่า นักข่าวถามว่าคุณไม่มีทั้งแอนโทนีแล้วก็ตัดสินใจไม่ส่งซานโชลงสนามมันสำคัญแค่ไหนสำหรับคุณในฐานะผู้จัดการทีมในการตั้งมาตรฐานและยึดมั่นกับมันแม้ว่ามันอาจจะส่งผลร้ายกับทีมเทนฮากก็บอกเลย คุณพูดบางอย่างที่สำคัญมากๆแต่มันคือการทำเพื่อทีมการตัดสินใจของผมใช้จุดนี้เป็นหลักมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับตัวผมและความเข้มงวดไม่เลยมันคือการทำเพื่อผลประโยชน์ของทีมนักข่าวไม่รอช้าถามต่อนะครับบอกว่าแม้ว่าจะเป็นเรื่องอันตรายในแง่ของการไม่มีนักเตะให้เลือกใช้งานล่ะชนะบอกว่าใช่แม้ว่าจะต้องเป็นแบบนั้น นักข่าวถามจี๊ดๆเลยถามยาวๆบอกว่า คุณพยายามสร้างทีมสปิริตขึ้นมาแล้วคุณก็ให้ซานโชได้เบรกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาไม่ได้แค่เปรยว่าคุณเป็นคนโกหกนะแต่เรียกคุณว่าคนโกหกเลยแหละสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงลักษณะนิสัยของซานโชและเป็นเหตุผลที่เขาไม่ควรอยู่รอบทีมหรือเปล่าเทนฮากบอกเลยครับทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้แต่อย่างที่ผมพูดไปคือเขาไม่พร้อมเป็นตัวเลือกดังนั้นเขาจึงไม่สามารถมีส่วนร่วมกับผลงานและผลลัพธ์ของพวกเราดังนั้นเนี่ยผมจึงปิดกั้นมันผมลุยออกไปเตรียมทีมเพื่อที่จะมอบผลงานที่ดีสุด นักข่าวถามว่าแต่ว่าเขาสร้างความวุ่นวายเขาเป็นพนักงานที่ได้รับค่าจ้างงานของเขาคือการทำในสิ่งที่เขาถูกจ้างมาทำเขาได้รับอนุญาตให้ทำต่อไปแบบนี้ได้ยังไงเทนฮากก็บอกว่าในฐานะสโมสรและในฐานะทีมคือเราต้องรับมือกับเรื่องนั้นแต่ก็อีกครั้งนะที่มันไม่ได้มีความสำคัญต่อเกมที่เรารออยู่ผมต้องใส่พลังงานของผมเพื่อให้ทีมทำผลงานให้ดีที่สุดในวันเสาร์นี้รวมทั้งในสัปดาห์หน้าและในโปรแกรมที่รออยู่นั่นคือจุดที่ผมต้องมีสมาธิ นักข่าวถามต่อว่าคุณสูญเสียตัวเลือกไป2ออปชั่นในตำแหน่งปีกขวาสิ่งนี้สร้างปัญหาให้กับผู้จัดการทีมยังไงในการไม่มีตัวเลือกนั้นเทนฮากก็หัวเราะนะครับว่า <laughs> ผมคิดว่าเราได้สร้างขุมกำลังที่ชาญฉลาดขึ้นมาเรามีหลายตัวเลือกในตำแหน่งนั้นดังนั้นผมจึงไม่กังวลเรามีออปชั่นที่จะส่งลงเล่นในจุดนั้นอยู่แล้ว ถามต่อเลยนักข่าวบอกว่าแมนยูแพ้ไป2นัดจาก4เกมแรกมันยากแค่ไหนสำหรับผู้จัดการทีมในการโฟกัสเกี่ยวกับการแข่งขันและในเวลาที่คุณเจอปัญหานอกสนามแบบนี้ เทนฮากบอกเลยบอกว่า คุณพูดไปแล้วในคำถามของคุณมันสำคัญอย่างไรในการที่เราจะโฟกัสนั่นแหละคือประเด็นทั้งหมดการแสดงผลงานที่ออกมาโอ้โหนั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดในส่วนนี้ของฤดูกาล ดังนั้นคุณจึงได้เห็นพัฒนาการในเกมของพวกเราตั้งแต่นัดแรกจนถึงตอนนี้ผมรู้จากประสบการณ์ของตัวเองว่าช่วงแรกของฤดูกาลนั้นมีความติดขัดอยู่เสมอต้องต่อสู้สุดความสามารถเพื่อเก็บคะแนนให้ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีพัฒนาการในเรื่องของผลงานนั่นคือสิ่งที่คุณมองเห็นคุณได้เห็นรูปแบบที่ดีพวกเรากำลังทำได้ดีขึ้นซึ่งมันช่วยมอบความมั่นใจให้กับผม นักข่าวถามต่อบอกว่าคุณเป็นมนุษย์คนหนึ่งนักเตะเองก็เป็นมนุษย์แน่นอนว่านี่คือสิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการใช่ไหมเทนฮากบอกเลย ใช่แล้วแต่แน่นอนผมเองก็รู้สำหรับแฟนบอลมันเป็นเรื่องให้ได้พูดกันกับพวกคุณสื่อก็เป็นเรื่องให้ได้พูดกันแต่กับนักเตะมันไม่ใช่แบบนั้นพวกเขาต้องการทำผลงานสำหรับนักเตะที่ไม่ได้รับโอกาสมากเลยเนี่ยเวลาที่พวกเขาได้โอกาสพวกเขาก็จะรู้สึกแฮปปี้เหมือนกันนี่คือโอกาสในการได้เข้ามาติดทีมดังนั้นอย่างที่ผมพูดไปเรามีสปิริตที่ดีทุกคนมีสมาธิกับเกมนี้และการแข่งขันเบื้องหน้า นักข่าวถามต่อเลยบอกว่า นับตั้งแต่คุณเข้ามาทำงานที่นี่คุณพยายามจัดการปัญหาหลายอย่างแบบภายในมีเหตุผลอะไรที่ออกมาพูดผ่านสื่อในกรณีของเจดอนซานโชแล้วทำไมเขาไม่มีสิทธิ์ที่ใช้พื้นที่ของเขาในการแสดงความคิดเห็นล่ะ เทนฮากบอกว่า ผมเป็นคนที่ซื่อตรงมาตลอดคุณต้องเก็บเรื่องราวเอาไว้ภายในแต่คุณทำไม่ได้เมื่อผมโดนถามคำถามผมก็จะตอบอย่างซื่อตรง นักข่าวถามต่อบอกว่า นั่นแปลว่านี่ไม่ใช่เหตุผลที่จู่ๆจะเกิดขึ้นมันสะสมมาได้พักใหญ่แล้วคุณดูไม่เหมือนผู้จัดการทีมประเภทที่จะพูดอะไรบางอย่างโดยไม่มีเหตุผลคุณพยายามจะส่งข้อความอะไรหรือเปล่าเทนฮากบอกว่า อีกครั้งนะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทีมผมอธิบายบางอย่างเกี่ยวกับทีมนักเตะแต่ละคนภายในทีมเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ผมพูดออกมาและไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ขอพูดอีกครั้งคือเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากเรามุ่งมั่นกันเต็มที่เราตั้งหน้าตั้งตารอการแข่งขันนักเตะที่กลับมาจากโปรแกรมทีมชาติส่วนใหญ่เนี่ยคุณก็ได้เห็นผลงานที่ดีจากพวกเขานักเตะทุกคนที่ได้รับใช้ทีมชาติตอนนี้พวกเขากลับมาหมดแล้วพวกเราผิดหวังมากกับผลการแข่งขันในเกมกับอาร์เซนอลแต่เราไม่ผิดหวังเรื่องผลงาน คำถามสุดท้ายนะครับถามว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันวุ่นวายกับคุณมากแค่ไหนมันสำคัญหรือเปล่าที่ได้รับการหนุนหลังจากสโมสรเทนฮากบอกเลยบอกว่า ผมมีเวลาในการจัดการกับมันอยู่บ้างแต่สิ่งสำคัญคือสิ่งที่ผมทำในการวิเคราะห์4นัดที่ผ่านไปของเราพวกเราอยู่ในตำแหน่งไหนกันอย่างที่ผมพูดไปคือเราอยู่ในตำแหน่งที่มันดีผมมั่นใจหากเราพัฒนาฝีเท้าต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะตามมาเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เอริก เทนฮากได้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะพูดหมดเปลือกเลยใน Press Conference นะครับโอ้โหล่าสุดก็จะตอบเลี่ยงๆไม่พูดเจาะจงถึงเจดอนซานโชนะครับอาจจะใช้คำพูดแบบห่างๆหน่อย อาจจะพูดถึงเรื่องการโฟกัสกับทีม การมีสมาธิไม่คิดถึงเรื่องเจดอนซานโชจะพูดแนวประมาณนี้นะครับ ไม่อยากจะไปก้าวก่ายนักเตะอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับไม่ตอบแบบตรงๆนะครับจะพูดแบบอ้อมๆไปสำหรับเอริก เทนฮากนะทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ มีความคิดเห็นยังไงกับบทสัมภาษณ์ของเอริก เทนฮากจัดมาให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม ใจจริงเนี่ยอยากจะให้มีบทสัมภาษณ์ของเจดอนซานโชอีกคนนะโอ้โหน่าจะมันเลยนะครับอยากให้นักเตะไปให้สัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกนนะไม่รู้ว่าจะกลายเป็นจุดแตกหักไปเลยหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับจัดไปฮะ